เขิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าแดงนะคะ
วันนี้นำเสนอ
วันนี้ป้าแดงนำเสนอ เอ่อสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะคะ เอ่อ ไหนแล้วไปไหนหมดแล้วอะเอาขาวๆนั่นน้องแป้งค่ะ
เอาขาวๆค่ะ
เอาขาวๆนี่น้องแป้งนะคะน้องแป้งเนี่ยเขาเป็น เอ่อสุนัขพันธุ์ผสมนะคะระหว่าง ระหว่าง อะไรเหรอ เอาเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วเห็นไหม เอาเอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> ชัดเจนกว่า
ยายมันกาฉีกอยู่
อีกตัวค่ะ
ชื่อน้องปุย
อัน <laughs> เรียกว่าหรอ